ในวันนี้ ฟักทองเราเคยดูแล้วนู่นนี่นะคะ ก็จะจะเนี่ยแหละค่ะ มาดูว่าข้างในเนี่ยถ้าแก่ๆและยาวอย่างเงี้ยเขาจะมีหน้าตาอะไรยังไงนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาในส่วนไหน เห็นยาวๆอย่างนี้เดี๋ยวลองสี่ส่วนนะคะ ลองสี่ส่วนดูซิ ว่า เอาครึ่งดีกว่า เอาครึ่งนะคะ จะได้เป็นไปตาม ลำดับขั้นตอนง่ายๆ ถ้าครึ่งนะคะ จะเป็นยังไง บวบเหลี่ยมเรามาพิสูจน์กันค่ะ ว่า ข้างในมันจะมีหน้าตาอย่างไร ไม่ลองไม่รู้ ไม่ผ่า ไม่เห็น โอ้ ง่ายมากเลย เสียงดังโชะ อ่า ค่ะ อ๋อ เหมือน เหมือนมะระเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเนื้อในช่วงเปลือก กลางๆก็จะเป็นเส้นๆ ก็ กลิ่นก็ธรรมดาผักทั่วๆไป เหมือนแตงกวาอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่น อ่ะนะคะ อันนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราผ่าตรงนี้อีกทีนึง ครึ่ง ครึ่งของครึ่งลูก จะเห็นว่าในช่วงอันบนนี้ อันนั้นบนสุดนะคะ เม็ดยังไม่เห็นเลยค่ะ ว่าจะเป็นใย อันนี้เป็นช่วงท่อนที่สอง นะคะ ชัดไหม ทีนี้มาผ่าตรงช่วงกลาง ตามแนวยาว ฝานง่ายมากเลย ข้างกลางๆมันก็จะเป็นกลวงๆ แอนแอนแอน นี่ค่ะ อ๋อ ก็จะมี มีเม็ดนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ อันนั้นเป็นตัวเม็ดแท้ๆ เนี่ยค่ะ เนาะ มันก็จะกินไม่ได้เนาะ ถ้าเปลือกตรงนี้ อย่ากินดีกว่า มันก็จะแข็งอะค่ะ นั่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็คงจะเหมือนกัน ที่ว่ามีแต่ใย เป็นเส้น เส้นใย นะ เราได้เห็นกันชัดๆแล้วนะคะ โอ้นี่ขาว เม็ดไม่มีเลย มีเม็ดน้อยจังเลยบวบ เนี่ยค่ะ ที่สวนเมื่อวานนี้ก็เห็น ลูกฟักแม้วนะคะ ที่พี่แจงว่าจะเหมือนฝรั่ง อันนั้นก็จะลูกใหญ่ ถ้าใหญ่ๆอย่างนั้นรู้สึกว่าจะได้ยินจากคุณปอลหรืออาจจะได้ยินผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ว่าเอ่อเขาไม่เอามากินแล้ว อันนั้นจะเอาไปปลูกค่ะ ที่มันลูกใหญ่ๆนะ อ่าแล้วค่ะ เหมือนมะระเหมือนกันนะ มองแวบๆ แต่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะ ได้เห็นกันแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้เอามา เอามาผ่าดูเล่นๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ทานไม่ได้ด้วย ยังไงก็ตามนะคะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกับเมื่อตะกี้ แล้วมาดู ที่เป็น งู อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า แล้วมีการมีหาง ขอดอย่างนี้ซะด้วยนะ โอ้โห เมื่อวานเห็นหลายตัวเลยค่ะ จริงๆตรงบนพื้นเนี่ย ถ้ามืดๆหน่อยนะ อ่า มันก็จะ มโนภาพจินตนาการไปแล้วว่างู อ่า อันนี้ยิ่งฝานง่าย เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน เนี่ยแหละค่ะ นะ ก็ขนาดเล็กกว่า มันก็แข็ง แข็ง โอ้ยแต่แปลกใจที่ว่าไม่คิดเลยว่าทำไม เม็ดน้อยมาก โอ้ยอย่างนี้ในการที่จะทำพันธุ์หรือว่าเอาไปปลูกใน ปีต่อๆไปเนี่ย มันก็ ปลูกยาก เพราะว่า มีเม็ดน้อย ไม่เหมือนกับฟักทองนะคะ ฟักทองจะเม็ดเยอะมากและใหญ่ เนี่ยลูกเล็กๆนี่ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะ มี เม็ดเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองผ่าฟักทองกันเล่นๆก็ได้ค่ะ เผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็นว่า เอ๊ะ ฟักทองเล็กๆอย่างเงี้ย ข้างในมันจะเป็นหน้าตาอะไรยังไงนะคะ อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับ บวบเหลี่ยมสวน ทิพย์ ที่เบลเยียมนะคะ